สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาแล้วทักทายแอดมินได้นะคะ มาหรือยังนะ สวัสดีค่ะ แอดมิน Pukku จาก Muse Thailand นะคะ โอ้ มีคนกดว่าหัวใจแล้วใช่ไหม เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ วันนี้แอดมาพาเที่ยวรอบบ่ายบอกเลยว่าคนเยอะมากนะคะ รีมูรูอาจจะยังนะ เออ อาจจะยังนะได้เสียงแล้วใช่ไหมคะได้เสียงอันนี้ชัดเจนไหมฮัลโหลฮัลโหล test ไมค์นะคะ ตอนนี้แอดอยู่กับที่ ตรง Muse Anime Event นะคะ ที่ MBK Center ชั้น 4 โซน A นั่นเองนะคะ วันนี้รอบบ่ายเราคนเยอะกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ มาพาถึงรอบ ขอบคุณค่ะคุณเจเจซังนะคะไปดู Spy Family กันต่อ อันนี้เข้ามาในงานนะคะต้องบอกว่าคนเยอะมาก นี่คือบรรยากาศคนนะคะ เข้ามา คนเยอะมากทุกคน เมื่อเช้าแอดพาเที่ยวแล้วตรงนี้ ดู Spy Family แล้วก็มาที่คุณมุกโคตะนะคะ ผมติดตาม Attack on Titan นะคะพี่ได้เลยมีแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่สกิลสุดพิสดารกับเมื่อหารต่างลงซีซั่น2โมมิดาจังนะคะ แล้วคุณมุกโคตะก็มาด้วย เห็นไหมน่ารักสุดเลยอ่ะไปดูซุยจังกับลุงเฟลว้ายลุงเฟล ไปดู Attack on Titan อ่ะ Attack on Titan นะคะ เป็นฉากที่อยู่ในป่า เราจะเป็นไททันหรือว่าเราจะเป็นตัวเอกหรือจะเป็นตัวประกอบ ถ้าเป็นตัวประกอบก็ตุยเลย นะคะมีอารุมินอารุมินนะคะ เอเรแล้วก็มีคาสะโคโจมีไหมไม่มีนะคะ อุ้ยมีคนคอสเพลย์ด้วย มีคนคอสเพลย์ด้วยนะคะ มีคนคอสเพลย์ด้วย แต่ว่าให้เขาถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วก็มีดังดาดังโกโจเราไม่มีนะคะคนละลิขสิทธิ์การที่ขอแจ้งก่อนแต่ว่าเรามีดังจาดังนั่นเองนะคะ มีโมโมะได้แก่เทอร์โบและโอคาลุนเฮ้ย นี่มัน เรา ถ่ายรูปไททันถ่ายรูปไททันเท่มาก มาเราไปดู ที่ MBK Center ชั้น 4 โซน A นะคะ ที่กรุงเทพประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นลีซีโร่เอมิเลีย บอกเลยว่าน้องน่ารักมาก ทุกคนแต่งคอสเพลย์มานะ มันเลิศจริงเว้ย มันเลิศ มีงานตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 มีนาคมเลยค่ะ เดือนแรก เออ อันนี้ริโมรูน่ารักมาก ทุกคนดู อ้าวแอดมินใหม่แล้วเหรอครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าตอนบ่ายเอ้าไม่ใช่ตอนบ่ายที่เสียงหายไปเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคนโทรมาตามงาน แบงดีแล้วเลือกเป็นแบบไวๆแล้วก็มีห้องเรียนรอบสังหารนะคะ เฮ้ยเขารุมถ่ายอะไรกันอะเราตื่นเต้นอะอะไรอะไรอะไรอะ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 เขามีอะไรกันอะเขามีอะไรกันอะ อ๋อ อุ้ยเขามีคอนเพลย์เราไปตามกัน <laughs> เราไทยมุง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป
ก็คือว่าอยู่
นี่ เออ คนกลางนะคะ เป็นพี่กอล์ฟนะคะ พี่กอล์ฟผู้ดูแลแจมนั่นเองนะคะ งานนี้จะไม่มีเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ Japan Anime Movie Thailand นะคะ แล้วก็ Muse ของเรานั่นเอง เออ งาน official สุดๆ รีบอร์นไปอีกแล้วครับรีบอร์น รีบอร์นรีบอร์นรีบอร์น ไป คนเยอะมาก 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 ตื่นเต้น ไปดูสินค้าดีกว่า ไปดูของกันดีกว่า เมื่อกี้เราพักไปที่โจโจ้ใช่ไหม เรามาต่อที่ไหนดี บอกกันแล้วเราดูกันแล้ว ไปดูโซนริมารุกัน นะคะ อันนี้คือเรียกว่าโซนริมารุทั้งหมดเลย ตรงนี้ มีแต่ริมารุ ใครที่ชอบสลามนะคะ ถ้าริมารุนี้ก็อย่าลืมมา พี่ไม่อ่านเลย พี่รีบลง EP ใหม่คืออะไรรีบลงหรือเปล่า ใช่โจโจ้รอบที่แล้วเนาะแต่ว่า เราก็มาดู พอเมื่อกี้เรารีวิวโจโจ้แล้วโดนตัดเวลาไปไง ตอนนี้เรามาดูริมารุกันบ้าง ของริมารุเยอะมากเลยอะ เราชอบริมารุเราก็ชอบดังดาดัง นี่คืออะไรอะ มีที่ มีเยอะมาก นั่นอ๋อขอโทษค่ะดังๆเยอะมากทุกคน ไททันบีกไหมไททันมีลุงก็มี อุ้ยร่มฮันเตอร์สวยมาก ร่มฮันเตอร์สวยมาก ร่มฮันเตอร์สวยมาก อ้ายคนเยอะ ทุกคน ตอนนี้คนเยอะมาก ทุกคนเห็นร่มไหมร่มสวยนะร่มฮันเตอร์ไกลๆ นี่สปายค่ะ สปายแฟมก็มี ตอนนี้คือ เดี๋ยวแอดจะรีวิวอีกประมาณสัก10 นาที อาจจะต้องโอ้ดูคิวจ่ายตังค์ทุกคน มันสุดยอดมากอะวันเนี้ย วันนี้วันแรกแล้วดูคิวจ่ายตังค์ดิอย่างเยอะอะ เราดูร่มต่อเราดูร่มต่อ เอ้ยร่มโคตรดีอ่ะโคตรเลิศอ่ะ ไปดูไททันมีคนบอกว่าชอบไททันใช่คนเยอะมากขอโทษค่ะ
นะที่เป็น
ของไททันก็จะมีเป็นพวงกุญแจนะคะพวงกุญแจลายต่างๆ สวยมาก มีหมอนผ้าห่มด้วย ผ้าห่มเอเลน ห่มแล้วรู้สึกเหมือนมีไททันบรรพบุรุษอยู่ที่ตัว อันนี้รีวายนะคะ เป็นอ๋อเป็นโคมไฟเท่าไหร่อ่ะ1,300ราคาดีมาก ใครอยากให้มีพี่สำออนอยู่บนหัวนอนนะคะ ก็อย่าลืมมาจัดกันได้นะคะกับ Acrylic Standee Light Stand Attack on Titan นะคะ เป็นรูปสำออน คุณสำออนนั่นเอง ไหนดูดิมีเรื่องอะไรบ้าง เราก็อยากดูอะไรใหม่ๆโอ้ตอนนี้ตรงมุมนี้คนเยอะมาก โอ้ยคนเยอะ คนเยอะ คนเยอะ มี SAO นะคะตอนนี้ SAO เสื้อ ปูนแจนี่ดูแล้ว อ๋ออ๋อเราต้องหลบตรงนี้นิดนึง ริโมรุมาอีกแล้วนะคะริโมรุเหมือนว่าที่นี่ริโมรุจะเยอะมาก
นะคะโซนนี้มี figure ด้วย
แล้วก็
ตรงนี้นะคะโซนด้านนี้เลยนะคะก็จะเป็นโซน
มี Wind Breaker นะคะ Wind Breaker เยอะมาก
สิทธิ์ลิขสิทธิ์จากต่างประเทศ
Wind Breaker เยอะมาก แต่ว่าตอนเนี้ยแอดอะอยากไปตรงรีบอร์นอีก อันนี้คือของที่มีนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อหาซื้อได้แต่ห้ามขโมยนะ ขโมยโดนปรับ เหมือนบูธนี้ซุปนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่า คนนิยมสุดละ บางทีเราจะไปทำสัมภาษณ์รีบอร์นเลยไหม เออสัมภาษณ์รีบอร์นเลยไหมว่า เราจะมีรีเมคหรือไม่ตอนนี้ข่าวลือเยอะมาก ซึ่งแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูดิ อ๋อขอโทษค่ะ เยอะมากตอนนี้เยอะมาก เยอะมาก คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมากตอนนี้คนเยอะมาก ต้องรีบมานะ พี่ผมเข้ามาดูคนแรกเก่งมาก รู้แต่ไม่มีใครโอ้ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่มีใครถ่ายรูปกับไซตามะเลยอ่ะเดี๋ยวแอดเราจะไปถ่าย ทำไมไม่มีใครมาตรงนี้บ้างอ่ะ เรากับคนไซตามะอีกแล้วนะ งานจัดตั้งแต่วันนี้นะคะถึง 29 มีนาคมนะคะ ที่ MBK Center ชั้น 4 โซน A ของแพงไหม มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน หลักหมื่นยังไม่เจอ เออ ตอนนี้คุณไซตามะน่าเหงามาก ทุกคนสามารถนั่งคุณไซตามะได้นะคะ <laughs> สัมภาษณ์คุณไซตามะอยู่เมื่อกี้นะ <laughs> โอ้น่ารักมาก มีคนถ่ายแล้ว มีคนถ่ายแล้วนะคะ ถ่ายแล้ว เอ้ยดีใจนะคะว่าจะไม่มีคนคุยกับคุณไซตามะแล้ว ใช้งบเท่าไหร่ครับ งบไม่จำกัด เพราะเรารวย แล้วเข้าฟรีด้วยไซตามะคนถ่ายเลยครับเมื่อเทียบกับเรื่องอื่นโอ้เหมือนกับว่าแบบ อาจจะรอถ่ายรูปทีละเรื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าใครที่ชอบวันพันแมนมานะฮันเตอร์ก็ฮันเตอร์อย่าเพิ่งเหงานะ เออโอ๊ยกอนโอ๊ยกอนไม่หรอกจริงๆก็มีคนได้รับความนิยมเยอะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะถ่ายรูปอันไหนก่อนแค่นั้นเอง แต่ว่าเรื่องที่ได้รับความนิยมจัดๆที่แอดเห็นเลยนะ ก็จะมีโตเกียวรีเวนเจอร์ Wind Breaker สลาม ดังดังเนี่ย ไม่หยุดเลยคนเยอะมาก แต่ว่า มีคนถามว่าเอ้ย มีเรื่องอันนี้ไหม Black Butler Black Butler ไม่มีนะคะ แต่ว่ามีของขาย เออ Black Butler มีของขาย โอ๊ยก่อนอีกแล้วใช่ เร็วเร็ว แต่ว่าโจโจ้ไม่มีอ่ะ เสียดายมาก โจโจ้มีแต่ของขายอ่ะ คือตอนแรกแอร์คิดว่าน่าจะมีโจโจ้ให้ถ่ายรูป ไม่มี ไม่มีโจโจ้ ไม่มีโจโจ้ให้ถ่ายรูป เสียใจอ่ะ ตอนนี้แอร์กำลังหาของที่น่าสนใจ จริงๆว่าน่าสนใจทุกอันเลยอ่ะ จริงนะ อ๋อ มีอันนี้ มีอันนี้ แอร์รู้สึกว่าอันนี้สวย ขอโทษนะคะ หูฟัง เออร์จี เออร์จี นะคะ หูฟัง ใช่ไหมคนจะมีโจโจ้ อันนี้หูฟังนะคะ ราคา 1,500 บาท ใครที่แบบว่าเป็นแฟนคลับเราอันเนี้ยเนี่ยนี่มาซื้อกันได้นะ หรือใครที่ชอบ headphone แบบใหญ่ๆก็มีนะคะ มีอะไรเบเกอร์ โอ้ยคนเยอะมาก
และไม่มี
มีเป็นโอ๊ย
เวทีเก้านะคะตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเมื่อกี้สะดุด
ก็มีทั้ง
เพราะนะคะ
คุณ ที่
แต่ว่าเข้าฟรีนะทุกคนแต่ว่าของต้องซื้อ
ได้นะคะมี วันพันช์แมน
อุ้ยนี่ไงไซตามะวันพันแมน
มี นะคะม
ตรงนี้จะเป็นบูธของวันพันแมนนั่นเองนะคะ
ี แผ่นรองเมาส์ด้วย มีเสื้อยืดนะคะโซนเสื้อตรงโซนนี้นะคะก็เป็นเสื้อยืดนะคะใครใส่แล้วไหนแบบไม่รู้ใส่ก็
มีคุณไซตามะเจนอสนะคะ ทัสึมากิ กาโร่นั่นเอง
อะไรนะเขาเรียกผ้าคลุมใช่ไหม
ราคาละ 440 บาท
คลุมเนาะ
มีที่รองเมาส์ด้วยเหรอน่ารักจัง
เป็นหมวกคลุมด้วย
มีที่ต่อยๆด้วย
อันนี้จากตัวละครเรื่อง
ของรถเดือนไหนครับมุ้ยไม่แน่ใจเลยอ่ะ
ดังดาดังนะคะดังดาดังไอ้เจ้าเหมียว
ของรถนี้ไม่แน่ใจ ไปดู figure ต่อดีกว่า
มีเล่นนะคะมีซูโร่
figure ก็อุ้ยอันนี้สวยจังของบันไดนะคะ บันไดสวยมากโมโมจัง โอคารุนก็เท่ มองเห็นไหมเนี่ย
ที่หลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจ
โอคารุนเท่มาก แต่ว่ามันสะท้อนนิดนึงอ่ะ เป็นฉากวิ่งวิ่ง แล้วก็มีไซตามะ เมื่อกี้เราดูกันแบบเร็วๆเนาะ Spy Fam เหมือนเราจะเป็น Spy Fam One Punch Man โตเกียวเรเวนเจอร์ริมารุนะคะ นอกเหนือจากเรื่องนี้แอดกำลังเช็คให้อยู่ว่ามีไหม มีรีเซโร่นะคะ มีรีเซโร่โตเกียวเรเวนเจอร์ One Punch Man Spy Family นะคะ แล้วก็ดังดัง ถ้านอกเหนือจากนี้อาจจะต้องรอเช็คจากทางแจมอีกทีหนึ่ง ขอดูของไมกี้ราคาเท่าไหร่ ไมกี้ ไมกี้ ไมกี้เซนนี่เหมือนจะไม่มีนะแป๊บนึงนะ เอ๊ะไมกี้อยู่กล่องล่างเหรอ ไม่ไมกี้อย่าบอกนะว่าไมกี้หมดอ่ะ บ้าน่ะ เมื่อเช้าฉันยังเห็นอยู่เลยนะ เอ้ยไม่มีแต่ดาแค่น่ะ อ้าวไมกี้ไม่มีอ่ะ ไมกี้หมด ทุกคนไมกี้หมดแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ แอดมิน Pukku จาก Muse Thailand นะคะ ไมกี้หมดอ่ะ มีแต่ตัวอื่นก็อยู่ประมาณที่ 400 นะคะ เริ่มต้นที่ 400 บาท อ้าวไมกี้หมดแล้วอ่ะ เมื่อเช้ายังมีอยู่เลย อันนี้มีย่ำค่ำด้วย เท่าไหร่อ่ะ อันนี้น่าจะ480นะคะ สปายแฟมมีหลายราคา น่ารักอยู่ แล้วก็มีอันเนี้ยแบบเป็นจิ๋วๆอย่างนี้ อยู่ที่1,400มีหลายราคา มีหลายราคา ทุกกล่องราคาเหมือนกันหรอ ไม่ไม่เหมือนอันนี้แอดบอกเลยว่าไม่เหมือนเพราะว่ามีหลายบางตัวก็ถูกกว่า บางตัวก็แพงกว่า ขึ้นอยู่กับ การนำเข้าเข้ามา ขึ้นอยู่กับการตั้งราคาของ ต้นทาง นะคะมีคนถามว่าอยากดูไททันนี่ไททัน ไททันยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ มี tattoo ด้วย tattoo ละ200แฟม159นะคะ
ส่วนที่
มีแก้วน้ำรีวายนะคะ
ด้วย
เรื่องสลามมีราคาถูกไหม
หรือ
ไป
ใครที่แบบว่าช่วงนี้ขายดีนะคะช่วงนี้ขายหนาว
เรื่องสลามมีราคาถูกไหมไป
และมีแผนจะเดินทางนะคะก็สามารถมาดูกระเป๋าเดินทางได้
เราตามใจคนดูอยู่แล้ว ขอโทษนะคะ
นะคะมาดูตรงนี้ได้เลยนะคะแบบ รับรองถ้าเกิดเราเอาโหลดได้
คนเยอะคนเยอะ สลามเริ่มต้นที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้500บาท
เรารู้เลยว่าของนี้ ไม่มีใครไม่มีใครนะคะ
อันนี้500บาท
เลย ถ้าไปคนนี้นะคะ
อันนี้300บาท
หรือใครแบบว่าอยากจะเป็นก็แบบนี้ได้เลย
อันนี้ 380หมอนสลาม 1,800
อันนี้อยู่ที่ต้นกิโล
ก็ราคาก็ลิขสิทธิ์ประมาณนี้ก็ประมาณ300-400นะคะ
เดี๋ยวนี้นะคะ
ได้อยู่
เดี๋ยว
แต่บางอย่างก็ราคาแรง
ตัวงานของเรา
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ
ที่เรา
เป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเนาะ
มีความสุขนะคะก็จะนะคะ
เสื้อยืดตัวละ 990 นะคะเสื้อยืดแบบลายน่ารักมาก
ทีนี้คุณอยู่
อุ้ยอันนี้น่ารัก
อยากได้หมดนะ
เป็นเสื้อยืดแบบแป๊ะๆอย่างเงี้ย
ที่มี ก็สวย
น่ารัก
สามารถที่จะ มาดูตรงนี้ได้ตรงนี้นะคะจะเป็น
figure slime หนูต้องเดินนอนจะเป็น figure slime เลยแป๊บนึงนะ
ดูก็ได้นะคะ
ไป
ตรงนี้
พาไปดู figure slime
เรามีหมดเลย
ขอโทษนะคะ
น้องน่ารักจังเลย
แต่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  figure slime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  นะคะ เท่าไหร่อ่ะ600บาทครับ แอดไม่แน่ใจว่าจะมีโปรโมชั่นหรือเปล่า อันนี้400อันนี้นะ400อันนี้600นะคะภายใน600เนี่ย600อันนี้600บาท นะคะ ฟรีเลนเหรอ ฟรีเลนมีอะไรราคาเท่าไหร่ ฟรีเลน
แล้วก็จะมีเป็นถุงกระดาษที่นะคะ
ฟรีเลนฟรีเลน แนะนำว่าให้พกเงินมาเยอะ เพราะว่า ของเยอะมาก ฟรีเลนอยู่ไหนอะ แอดหาฟรีเลนก่อนไอเนี่ยไป50จะบอกเลยไป50นี้คือ จะขายกี่งานก็ไม่มีตก โอ้โหดูแถว ขนลุก
ส่วนสมาคมตรงนี้
ขนลุก
ชั้นนี้จะเป็น
อันนี้สปายอยู่ ฟรีเลนนี่ฟรีเลน มีกล่องจุ่มฟรีเลนเนี่ยค่ะ470 บาทต่อกล่อง กล่องจุ่มฟรีเลนนะ ก็จะเราจะลุ้นว่าเราได้อะไรบ้าง นี่
เรา คุณพี่ดูนี่
นะคะมีทุกตัวละครเลย
และโมกุล ใช่ไหม
มีสตาร์กนะคะ
ดูนี่ ดูผัดกันก็ได้
เฟ รุน
ดูผัด
อิมเมลออร่า
นี่ไง
นะคะแล้วก็อีกสองท่านแอดลืมชื่อแล้วอ่ะ
บวกคนตั้ง รวมคุณมงกุล
มีกล่องสุ่มหรือว่าถ้าใครไม่อยากสุ่มก็มีเป็นเซตเซตก็มีหรือว่าจะจุ่มอีกทีหนึ่ง มีหมอนด้วย
รวม
หมอนมิมิก
นะคะตรงนี้นะคะก็มีหลายโซน
หมอนมิมิกก็มีอะคริลิกแซนดี้ไททันนะคะยังอยู่
ดูเนาะเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันบ้าง
ฟรีเลนอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ยดูแถวดิ แถวเยอะมาก ทุกคนแถวเยอะมากเยอะมากๆเยอะมากๆวันนี้วันเด็ก
โอ้โห คุณ
แถวยาวมาก
เยอะเยอะอยู่นะตรงนี้ก็เป็นหมอน
ซื้อสินค้า
ลายเล็กนี่นะคะ
แบบว่าคนเยอะๆแล้วก็มาจ่ายตังค์
มีหมอนเลยนะคะมีหมอน
เข้าแถวใจรอนิดนึง
นั่งก็ได้นะคะหรือเอาไว้กอดก็ได้
มีเรื่องกระเจียคุตะไหมคะไม่มีค่ะคนละลิขสิทธิ์กันค่ะต้องเรียนต้องแจ้งอย่างเอทราบก่อนว่า
ถ้าหน้าหนาวนี้ไม่มีใครให้กอดก็กอด ได้จ้ะ นะมีคนให้กอดไหมคะ
ลิขสิทธิ์ บางเรื่องเราไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ
ไม่มีหรอกอดหมาได้นะ
มีอะไรอีก แอดขอดูโจโจ้ได้ไหมอุ้ยอุ้ยอันนี้แอดชอบอันเนี้ย
ใช่ไหม หมาไม่มีใครกอดก็กอด
ฮันเตอร์เว้ย
คุณพ่อคุณแม่นี่มีเพื่อนให้กอดเพื่อนคนไหน คนนี้หรอ ล้อเล่นนะแซวๆนะจ๊ะแล้วก็จะมีในส่วนของทะเลด้วยค่ะนะคะมีหมอนนะหมอนนะคะเลย
น่ารักปะ
ของเรานะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวกล่องสมบัติที่ชอบกินคน เป็นกล่อง
น่ารักไหม
ที่
น่ารักปะเลโอเลโอกอนนะคะแล้วก็คิรัว อุ้ย นี่พักมดก็มา มีเหมือนกันนะคะมีจำหน่ายอันละ440 บาทไม่แพงมากไม่แพงมากราคามาตรฐาน อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นสุ่มอ๋อเป็นสุ่มชิกินะคะ มีอะไรอีกมีอะไรอีกแต่ว่าแอดเขาโจโจ้อีกรอบได้ไหมแอดกรีดมากเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงฟรีเลนฟรีเลนมีคนหาฟรีเลนเหมือนกันนะฟรีเลนนี่ก็มีเป็นตุ๊กตาน่ารักนะคะคู่กัน เติมของอีกเพิ่มวันไหนเพราะผมจะเป็นกุมภาพันธ์คิดว่าน่าจะเติมนะคะน่าจะเติมเรื่อยๆเลย ดูนะ ฉากขอแต่งงานจ้าในฟรีเลนไม่ใช่ขอแต่งงานดิแค่สวมแหวนเลยเฉยๆ630 บาทเอาไปตั้งฟินๆชิวๆอ่ะ น่ารักเนาะ น่ารักหมดเลยอ่ะ น่ารักมากน่ารักมากโปสเตอร์ก็มี แต่โซนโจโจ้นี้คนเยอะนะ เพราะว่าทุกคนก็ชอบโจโจ้ใช่ปะล่ะ โซนโจโจ้เข้าไม่ถึงเลยอ่ะ ฉันเข้าตอนนี้แอนเข้าโซนโจโจ้ไม่ถึงแล้วอ่ะเมื่อเช้ายังเข้าถึงอยู่อ่ะ มีอะไรน่าสนใจอีกมีหูฟังนะคะ โอ้ยมีสร้อยด้วย สร้อยอัน640พวงกุญแจนะคะพวงกุญแจคุณยายฟรีเลน198 บาท น่ารักมาก อันจิ๋วๆ น่ารักซื้อไปฝากเพื่อนได้ หรือว่าถ้าใครมีแฟนแล้วแฟนชอบฟรีเลนซื้อฝากแฟนเลย เรื่องนายน้อยจอมโกยก็มานะคะนายน้อยจอมโกย240 บาท เรื่องนี้สนุกนะคะเป็นประวัติศาสตร์จริงนะนายน้อยจอมโกย มีฉายที่แพลตฟอร์มต่างๆ เรื่องนี้สนุกมากนายน้อยจอมโกยนะคะ แต่ว่าเนื้อเรื่องช่วงแรกๆมันจะ dark นิดนึง มันจะแบบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จริงของยุคสมัยหนึ่งเลยค่ะ ญี่ปุ่น Re:Zero ก็มาค่ะ เอมิเลีย 440 บาท เหมือน standee อะคริลิกจะสตาร์ทที่ 440 นะ ที่ค่าหนังสือ 240 ค่ะ อันนี้ดีมาก มีโปสการ์ดนะคะ keychain ก็มี keychain ก็มี มีอะไรอีก มีเสื้อ อันนี้เสื้อจากทางแจมนะคะ เรามาดูลายกันดีกว่า เสื้อจากทางแจมจะเริ่มต้นที่ 499 นะคะ คุณภาพดี มีหลายไซส์ให้เลือกนะคะ มีหลายไซส์หลายลายให้เลือก เสื้อฟรีเลนก็มี ใครที่รู้สึกว่าเอยอยากใส่เสื้ออนิเมะนะคะ ช่วงนี้เขาก็แสฮิตกันซื้อได้เลยนะคะ One Punch Man ก็มีนะคะ ที่ฉายไปแล้วฟรีเลนก็มา อันนี้เป็นเหมือนผ้าห่ม hood แบบนี้ ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแบบยายแก่เทอร์โบอ่ะเป็นแบบเป็นสวมๆหูอ่ะ เออ อยู่ที่1,188 บาท เราพยายามทำราคาให้ดีที่สุดเพื่อทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าแอร์ชอบอันเนี้ยมันน่ารัก690พีนัทแอร์แถวได้ให้มีเสื้อกับ figure ไหมครับ เสื้อมีไปดูเสื้อไปดูเสื้อกันอีกรอบ แอร์ตามใจชาว Muse Thailand อยู่แล้วปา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 เสื้อไททัน เสื้อไททันจะเป็นเสื้อแบบนี้เสื้อลายอะไรอ่ะทำไมลายเป็นดูน่ารักจังแต่ว่าเป็นเสื้อนะอ๋อเป็นเสื้อเป็นเสื้อค่ะ เป็นเสื้อ แต่ถ้าเป็น figure เลยไม่มีค่ะ มีเป็น standee อะคริลิกแทนได้ไหม440 บาท เออ แล้วก็มีกระเป๋านะคะ ถ้ามาวันธรรมดาก็ได้นะ เออเผื่อที่แบบว่าอุ้ยแอร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะแน่เลย มาวันธรรมดาก็ได้ งานเข้าฟรีนะคะ เปิดตั้งแต่วันนี้ ถึง 29 มีนาคมไมกี้โมเดลจะมาเพิ่มไหมแอร์คิดว่าน่าจะมาเพิ่มค่ะ เพราะว่างานมีถึง 29 มีนาคมเลย แต่ว่าอาจจะต้องติดต่อทางแจมนะคะ เพจ Japan Anime Movie Thailand นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูซิมีเครื่องดื่มมีโปรโมชั่นอะไรบ้างมี Exclusive Menu นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มคาเฟ่นะคะ เป็นขนมน้ำนะคะ ราคา100กว่าบาทมาตรฐานนะคะ129ช็อกโกแลตชิพไอศครีมอะไรเงี้ย แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ129 บาท น่ารักไหม แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ lucky game แสดงใบเสร็จ 800 บาทได้เล่นเกม เออ ได้ลดก็มาเล่นกันได้นะคะ ใครที่ซื้อของแล้วเนี่ย เราก็จะมีลดเพิ่มอีก เอาเป็นว่าตอนนี้บรรยากาศเนี่ยคึกคักมากวันแรกที่เปิดนะคะ ถ้าใครที่เอ้ย มาได้ทุกวันแนะนำว่ามาวันธรรมดาก็ได้ คนอาจจะไม่เยอะมาก แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ก็จะได้บรรยากาศคึกคักคึกคักได้เจอคอสเพลย์ด้วยแบบนี้ เออลิโมรุลิโมรุ
วันพัชแมน
ไป เอ้าคุณเซนตนาว่างแล้ว
สามารถหาได้เงินส่วนลดพิเศษค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวแอร์จะต้องปิดไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวแอร์จะไปทำงานต่อแล้วนะคะ ถ่ายรูปมาฝากทุกคนอีก ติดตามได้เพจ ติดตามเพจของเราได้ที่ Muse Thailand นะคะ มี TikTok ด้วยนะคะ มี YouTube 3 Channel มี Muse Thailand ไทยดับ Muse Thailand ไทยไทย Collection แล้วก็ Muse Thailand ช่องหลักอันนี้นะคะ แล้วก็มี Facebook Muse Thailand Twitter Muse Thailand IG ก็ Muse Thailand นะคะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ที่มาแจกของรางวัลเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัด แอดไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดขายออนไลน์เมื่อไหร่ ก็ติดตามได้ที่เพจ Japan Anime Movie Thailand นะคะ เอาละค่ะงานจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 มีนาคมที่ MBK Center ชั้น4โซน A เข้าฟรีนะคะทุกคน แล้วก็แนะนำว่าเอาตังค์มาเยอะเพราะว่าของขายเยอะมากนะคะ ติดตามอนิเมะใหม่ๆ season Winter Season ด้วย 2026 นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแอดจะปิดไลฟ์แล้วนะ สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ